อร่อย อร่อยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดเลือนริ้วรอยทานง่าย คอลลาทิสเครื่องดื่มคอลลาเจนไตรเปปไทด์ packaging สวยมากนะปลาทะเลนำเข้าจากญี่ปุ่นของดาราคุณอ้ำอธิชาติ หนึ่ง ขวดปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่ง กล่อง หก ขวด สามร้อยมิลลิลิตร เพิ่มความยืดหยุ่นชุ่มชื้นให้กับผิวบำรุงผมและเล็บ คอลลาทิสเครื่องดื่มคอลลาเจนไตรเปปไทด์ปลาทะเลเรานำเข้าวัตถุดิบจากประเทศญี่ปุ่นของดาราคุณอ้ำอธิชาติช่วยลดเลือนริ้วรอยมันเป็นเครื่องดื่มที่แบบทานง่ายเลยกล่องสวยมาก หนึ่ง ขวดปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่ง กล่องมี หก ขวดจะได้ไปทั้งหมด สามร้อยมิลลิลิตร เพิ่มความยืดหยุ่นความชุ่มชื่นให้กับผิวบำรุงผมและเล็บคอลลาเจนไตรเปปไทด์ สองพัน ดาตันเอาขวดก่อนดื่มแล้วมาแกะสดๆเลยนะครับ ส่วนผสมวิตามิน ซี E บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็ไบโอตินนะเฮ้ยหอมสารสกัดจากธรรมชาติต่อต้านอนุมูลอิสระ รสชาติผลไม้นะรับประทานวันละหนึ่งขวดนะ ทานต่อเนื่อง สี่ถึงหก สัปดาห์จะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน สีเป็นแบบนี้นะฮะ รสชาติอร่อยเหมือนน้ำผลไม้เลยนะครับ อร่อยจริงๆ มีหลายโปรให้เลือกนะถ้าสนใจสินค้าก็กดสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าได้เลยนะ ของคุณอ้ำอธิชาตินะครับ รสชาติอร่อยนะทุกคน